แล้ว
คนไม่มาแล้ว โอเคท่านผู้ชม ผมหลังจากที่ผมได้รอมานานแสนนานท่านผู้ชมผมก็ได้เล่นเกม Phasmophobia คนมันไม่ค่อยเล่นเลยนะ มาดูกันต่อท่านผู้ชมผมจะทำอีกไม่กี่คลิปหรือผมก็จะเลิกทำแล้วไปทำเกมอื่นบ้าง เดี๋ยวท่านผู้ชมผมบอกก่อนนะ เพราะผมก็ไม่ค่อย ชอบแล้วคนไม่ค่อยมีแล้วท่านผู้ชม
มีเทียน เกลือแล้วก็ motion sensor นะครับ ไปหาห้องผีก่อน
ใช่ไปหาห้องผีก่อนเร็ว
ไม่หา ผมดู Ghost Orb
ห้องไฟอยู่ใต้ดิน
เปิดไฟแล้วนะครับ
ไหนว่าผี ผีเนี่ยผี
ครับผม
เสียงเหมือนอยู่ข้างบนเลย
ไม่อยู่ข้างล่าง
อยู่ชั้นแรกเลย ห้องผีอยู่ไหนเอา เจอกระดูกครับ
เนี่ย กดออฟ
ถ่ายรูปเลยไหม
เจอตรงในครัว
ถ่ายรูปยัง
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เนี่ย Ghost Orb อยู่เนี่ย
เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายเรา
เนี่ย
ห้องมา
เนี่ย เก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วยโอเค หาห้องผีก่อนหาห้องผีเจอก่อน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องน้ำ
โอเคโอเค เจอห้องผีเรียบร้อยผู้ชม ลุยกันต่อลุยกันต่อ
What the fuck?
Ghost Event
อ้าวถ่ายติดผีแล้ว
Are you here? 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 Are you four? Are you young?
ไอ้เหี้ย ตัวหยา ไอ้เหี้ย
โอเคโอเค หา freezing ดู EMF
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนที่เหรอเพราะมันอีเวนต์เมื่อกี้
อยู่ทางเดินอะ กดออฟย้ายไปอยู่ทางเดินละ
เนี่ยจะตรงเนี้ยมั้ง เนี่ยเราจะ
ยังไม่เห็น freezing เดีย
เมื่อกี้มันตัดของตรงไหน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
มีเว็บ
ผีตัดไฟอะ EMF เท่าไหร่อะผีตัดไฟ
สาม
อุ้ยมีโอกาสถึง5อยู่ระวัง
<laughs> ใครเล่นอะไรวะ
ไม่เจอ
เฮ้ยมีดอทว่ะ ต่อหน้าต่อตาเลย
โอเค DOTS มี Ghost Orb ไหมอะเอาไว้นี่
ผีเหี้ย
อ๋อใช่ผีเด็ก ห้องเหรอ ทำไมมันเหี้ยอะไร
เปิดไฟหน่อยพี่ตัดไฟอีกแล้ว พอดีมาสำรวจชั้นบนน่ะ
มันย้ายดอทไปไหนอะ
เปิดไฟหน่อยพอดีมาสำรวจชั้นบนน่ะ ลงไปไม่ได้มองไม่เห็น เปิดไฟหน่อยเพื่อน
เปิดแล้วครับ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ผีไม่ได้อยู่แถวโต๊ะเหรอ
เนี่ยอยู่ทางเดิน เอ้ย what the fuck อ๋อใช่ freezing ยูเล ได้ได้ได้กลับกลับ
เหลือ quest หนึ่งอะเอา motion มาติดข้างตรงทางเดินให้หน่อย
ติดแล้ว
ยังไม่ผ่านเลย
โอ้ freezing freezing เจอแล้วตรงหน้าประตู freezing
ไม่ freezing อยู่ตรงนี้ เอาจริงนะ
เออใช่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  ไม่อยู่เลโกนี่
ยูเล
รู้ได้ไงถึงคิดว่าเป็นยูเลีย
ถ่ายเสร็จแล้วครบหมดแล้ว
อ๋อเหรอ อ่าโอเค
แล้วเหลือแค่ ของดูดอ
ไม่เหลือไม่เหลือไปเถอะ <laughs> นะ
รู้ได้ไงว่ายูเลีย
ก็มี ghost orb ไง
ใช่
โอเคโอเคโอเค
ดูดิ ghost orb เห็นปะ
กลับเลยไหมกลับเลยไป
กลับเลยกลับเลย
กลับไปครับ
อยู่ให้มันมาเล่นนะถ้าอยู่มันก็หักคอแล้ว
อยู่ทำไมดีกว่า
เอออยู่ทำไมมันก็หักคอได้ถ้าอยู่กับมันนี่ โอเคท่านผู้ชมภารกิจเสร็จอย่างง่ายดายรอบนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปของผมกดไลค์กดสับต้นตะไคร้ท่านผู้ชมให้ผมนะ ขอบคุณมากครับโชคดีครับ
เดี๋ยวไปก่อนนะคะไปทำงานต่อ
โอเคครับ โอเคครับโอเคครับโชคดีครับ โชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ
โอเคโอเค
ไปดูช่องผมด้วยนะ ขอบคุณมากครับโชคดีครับท่านผู้ชมด้วยกันเช่นกันครับขอบคุณมากครับลาก่อนครับ